ในวันที่ใจเราไม่นิ่งเนาะการเงียบอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง แต่การสื่อสารอย่างมีสติคือทางเลือกที่มีพลังมากกว่านั้นค่ะ ไม่ใช่แค่หยุดปัญหาแต่มันช่วยเยียวยาใจของทุกฝ่ายด้วย สื่อสารอย่างมีสติคือทักษะสำคัญของคนทำงานในยุคนี้ค่ะ พวกเราเคยเป็นไหม จะต้องพูดต้องประชุมหรือว่าต้องตัดสินใจอะไรทั้งที่ในใจเรายังรู้สึกว้าวุ่น มันยังไม่พร้อม มันยังไม่มั่นคง มันยังสั่นหรือขึ้นอยู่อะไรแบบอย่างเงี้ย พี่ว่าทุกคนรู้ดีค่ะว่าคำพูดเนี่ยสำคัญ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่ใจมันยังไม่นิ่งเนี่ยก็ทำให้คำพูดของเรากลายเป็นสิ่งที่ทำร้ายความสัมพันธ์มากกว่าสร้างความเข้าใจกันเนาะ วันนี้ก็เลยอยากชวนคุยเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับคนทำงานนะคะ จริงๆก็นักเรียนนักศึกษาด้วยแหละนะคะ นั่นคือการสื่อสารอย่างมีสติเนาะหรือที่เราเรียกกันว่า mindful communication ค่ะ โดยเฉพาะในวันที่ใจเรามันกำลังสั่นไหวอยู่ในภาวะไม่มั่นคงเนาะเพราะความสามารถในการพูดที่ดีอ่ะมันไม่ได้วัดกันตอนที่ใจเราสงบเนาะแต่วัดกันตรงที่เรายังพูดด้วยความรับผิดชอบได้ไหมในวันที่ตัวเองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าเฮ้ยเราพูดไปด้วยสติหรือเราพูดไปเพราะใจเรายังสั่นไหวอยู่ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงพูดพลาดในเวลาที่อารมณ์ขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเวลาใจที่ไม่มั่นคงอะค่ะสมองเนี่ยจะเปิดโหมดป้องกันตัวไว้ก่อนนะคะก็จะทำให้เราฟังไม่ครบเข้าใจผิดง่ายแล้วก็มักจะพูดเพื่อระบายมากกว่าพูดเพื่อเข้าใจอ่ะนึกภาพออกไหมซึ่งเรื่องแบบนี้มันอันตรายมากเลยในที่ทำงานนะคะหรือว่าการอยู่กับคนอื่นเนาะกับเพื่อนกับทีมอะไรแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าคำพูดตอนที่อารมณ์พุ่งอ่ะมันมักจะทำลายความไว้ใจมากกว่าประเด็นที่จะพูดเสียอีกนะ ในทางจิตวิทยาการสื่อสารและความฉลาดทางอารมณ์ค่ะมีผู้เชี่ยวชาญบอกเอาไว้ว่า self regulation น่ะคือทักษะสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เราสื่อสารได้ดีแม้ในวันที่ใจเราไม่มั่นคงนะคะเมื่อเรารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองอ่ะหรือ self awareness ก็ได้เนาะที่เราเคยได้ยินกันนะคะเรารู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเนี่ยแล้วเลือกตอบสนองมากกว่าการปะทุเราก็กำลังใช้พลังของ mindfulness เพื่อเชื่อมโยงกับคนอื่นแทนที่จะตัดขาดออกจากกันนึกภาพออกเนาะ ทีเนี้ยคนยิ่งทำงานเป็นอยู่เป็นทีมอ่ะมันยิ่งต้องสื่อสารอย่างมีสติค่ะเพราะว่าในที่ทำงานเนี่ยเวลาเราทำโปรเจกต์กระทั่งทีมงานของเราในมหาลัยหรืออะไรแบบอย่างนี้ก็ตามเนาะของผู้นำนักศึกษาของพี่ฝนเนาะเรามักจะมีความคาดหวังสูงมีแรงกดดันสูงตามไปด้วยถูกไหมแล้วก็มีการปะทะของความคิดอยู่เสมอแหละมันไม่มีใครคิดเหมือนกันหรอกนะคะแล้วแต่ละคนก็ต่างมีบทบาทที่ต้องแบกรับถูกไหมแล้วนอกจากนี้มันยังมีอารมณ์ที่ไม่มีใครเห็นไม่รู้เจออะไรมาก่อนที่จะมาทะเลาะกันในห้องประชุมเนี่ยแต่มันทำให้อารมณ์ที่ค้างอยู่นั้นนะมันส่งผลกับทุกคำที่พูดออกไปเลยเพราะฉะนั้นการสื่อสารอย่างมีสติเนี่ยมันไม่ใช่แค่พูดช้าหรือพูดนุ่มอย่างเดียวเนาะแต่มันคือการสื่อสารที่ออกจากความรับผิดชอบในใจของตัวเองด้วยทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ตรงหน้านะคะ เรื่องของ mindful communication เนี่ยฝึกกันได้นะคะ มีเทคนิคที่ฝึกแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ ทำให้เราประสบความสำเร็จในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานนะคะ สำเร็จในที่ทำงานก็มีอยู่ ห้า เทคนิค อันดับแรกเลยนะคะ คือ pause ก่อนพูด หยุดสั้นๆ เพื่อปรับอารมณ์ก่อน เทคนิคนี้เรียกว่า response space นะคะ ก็คือการเว้นช่วงเล็กน้อยระหว่างสิ่งกระตุ้น ก็คือสิ่งที่เราได้ยินเนาะ กับการตอบสนองของเราอะค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นก่อนที่เราจะตอบอีเมลแบบแรงๆ หรือว่าพูดสวนใครเนี่ย ก็ลองหายใจเข้าออกสักรอบสองรอบนะคะ แล้วถามตัวเองว่าถ้าพูดตอนนี้เรากำลังพูดจากความกลัวและอยากปกป้องตัวเอง หรือจากความเข้าใจกันแน่นะคะ เชื่อไหมว่าเพียงแค่หยุดคิดแบบสั้นๆแบบนี้ ห้า วินาทีเนี่ย อาจจะช่วยประคองความสัมพันธ์ของเราและทีมงานไว้ได้ทั้งปีเลยก็ได้นะคะ เทคนิคที่สองค่ะ คือรู้ทันอารมณ์ก่อนที่จะพูด เพราะเราจะพูดด้วยเป้าหมายเพื่อความเข้าใจไม่ใช่เพื่อเอาชนะนะคะ ดังนั้นถ้าก่อนที่จะพูดในช่วงที่ใจไม่มั่นคงอ่ะ ก็ลองถามตัวเองก่อนว่าตอนนี้ฉันพูดเพราะอยากเข้าใจหรือเพราะอยากจะเอาชนะนะคะ หรือไม่ก็ถามว่าคำพูดนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือแค่ทำให้เรารู้สึกดีชั่วคราว สะใจชั่วคราวนะคะ ถ้าใจมันยังร้อนอยู่บางทียังไม่ต้องพูดก็ได้นะ เพราะว่า mindful communication เนี่ยมันคือการยอมให้ความสัมพันธ์มีค่ามากกว่าอารมณ์ของตัวเองในขณะนั้นนะคะ เทคนิคที่สามค่ะ คือสื่อสารด้วยภาษาของ I I ที่แปลว่าฉันนะคะ ไม่ใช่ I ที่เป็นอาการ ไอ นะ ไม่ใช่ สื่อสารด้วยความรู้สึกของฉัน ฉันรู้สึกยังไง ไม่ใช่ใช้รูปแบบในการสื่อสารว่าคุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้ไปจี้เขาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ พูดง่ายๆก็คือแทนที่จะพูดว่า เฮ้ย เธอไม่เคยเข้าใจฉันเลยนะ อะไรแบบประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยไล่ต่อนะ ทำไมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ถูกไหม ลองพูดว่าฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย เวลาสิ่งนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ แล้วก็ค่อยอธิบายต่อเห็นไหมคะ เปิดเปลี่ยนประโยคขึ้นต้นแค่ประโยคเดียวเนี่ย บทสนทนามันจะไม่ลุกเป็นไฟแล้วเนาะ เทคนิคที่สี่ค่ะ คือฟังอย่างตั้งใจก่อนที่จะพูดอย่างจริงใจ หลายครั้งเวลาที่ใจเราไม่นิ่งเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรารู้สึกไม่ได้ยิน หูมันอื้อ ตาพร่ามัว บางทีเราเองแบบไม่ได้ตั้งใจฟังจริงๆอะ การฟังเชิงลึกหรือว่าที่เรียกว่า active listening เนี่ย มันไม่ใช่แค่ได้ยินเนาะ แต่มันคือการวางใจวางใจไม่ใช่ไว้วางใจนะ วางใจของตัวเองลงไว้ข้างๆ เพื่อตั้งใจฟังอีกฝ่ายอะค่ะ โดยที่ไม่ต้องขัด ไม่รีบตีความ ไม่ปิดกั้น ไม่ต้องรีบตัดสิน ยิ่งเราเปิดพื้นที่ให้เขามากเท่าไหร่อะค่ะ นอกจากจะเข้าใจตัวคนพูดแล้ว เรายังเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น active listening ต้องฝึกนะคะ และเทคนิคสุดท้ายที่เอามาฝากกันค่ะ คือขอเวลาถอยไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ใช่การหนีเนาะแต่คือการพัก เราสามารถบอกอย่างตรงไปตรงมาได้ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะคุยเนาะขอเวลาสักครู่นะคะ ตั้งเวลาให้ตัวเองเช่น สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง หรือจนกว่าเราจะอยู่กับใจตัวเองได้ การพักอย่างมีวุฒิภาวะแบบนี้ค่ะ มันดีกว่าการระเบิดโดยไม่มีจังหวะให้คิดเนาะ มันมีตัวอย่างสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับพี่ฝนด้วยนะ ก็คือเคยมีทีมงานที่พูดแบบไม่คิดจนทำให้บรรยากาศทั้งทีมแบบแย่แย่มากๆเลย พี่ฝนก็รู้สึกแย่นะ แต่พอพี่หายใจลึกๆเนาะ แล้วก็บอกว่าอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันใหม่ ตอนที่เราพร้อมฟังกันมากกว่านี้ก็แล้วกันนะ อ่ะ ปิดประชุมกันไปด้วยแบบว่าหน้าตามึนๆเนาะ แต่มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยเนาะ เพราะว่าคนที่พูดที่บอกว่าพูดไม่ดีจนบรรยากาศเสียเนี่ย กลายเป็นว่าเขาได้ไปพักเนาะ แล้วก็กลับมาใหม่ด้วยพลังใหม่เนาะ เราก็ได้ใจเขาเพิ่มไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้อย่างมืออาชีพด้วยกับทั้งพี่ตัวเขาเอง แล้วตัวเขาเองกับทีมและพี่และทีมอะนึกภาพออกใช่ไหมคะ ก็นี่แหละการขอเวลาถอยไม่ใช่การหนี มันคือการพักเพื่อกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างมีพลังที่ดีขึ้น ไม่ใช่พุ่งด้วยอารมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปก็ขอพูดแบบนี้ค่ะว่าในวันที่ใจเราไม่นิ่งเนาะ การเงียบอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง แต่การสื่อสารอย่างมีสติเนี่ยมันคือทางเลือกที่มีพลังมากกว่านั้นค่ะ มันไม่ใช่แค่ช่วยหยุดปัญหาไม่ให้ลุกลามเนาะ แต่มันช่วยเยียวยาใจของทุกฝ่ายด้วย แล้วก็การทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะ เติบโตขึ้นด้วยความเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องรอให้ใจนิ่งสนิทขนาดนั้นถึงจะพูดอะไรดีๆได้เนาะ แต่มันต้องฝึก ต้องฝึกนะคะ แล้วก็ต้องกล้าที่จะรับผิดชอบคำพูดด้วยสติแม้ในวันที่ใจเรายังสั่นๆอยู่ก็ตาม แล้วพี่ฝนเชื่อว่าคนที่สื่อสารด้วยหัวใจแบบเนี้ยคือคนที่องค์กรไว้ใจเนาะ แล้วก็ทีมจะรู้สึกปลอดภัยที่สุดด้วย เพราะฉะนั้น ห้า เทคนิคที่เอามาฝากนะคะ ลองไปฝึกกันดูเนาะ ก็จะทำให้เราสื่อสารกันดีมากขึ้นนะคะ ที่เรียกว่า mindful communication ที่เอามาฝากค่ะ ก็ลองดูนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ